สวัสดีค่ะ อาชีสวัสดีครับก่อนเร็วๆ สวัสดีค่ะ ถึงกกอก สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะมื้อนี้ก็เฮามาที่กกอกนะคะเฮามาบ้านกกอกเนาะค่ะก็ไม่ได้มือค่ะไม่ได้มือน้ำลุงน้ำปลาค่ะ ก็มื้อนี้ก็น้องอาชีนะคะกับพาเลาะทุ่งนะคะพาเมือมาเบิ่งข้าวเบิ่ง มาเบิ่งข้าวนา ย่าอาชีนะคะก็จะมีไม้ยางใหญ่ ไม้ยางใหญ่นะคะจะสองต้นนะคะตรงนี้กับตรงนี้นะคะไม้ยางใหญ่ ที่ บ้าน ซีก็ ไปดูกันค่ะ น้องอาชีพผ้าเลาะนะคะ FC ไป ดูนู่นไปนู่นแล้วไปหาอะไรสิ หาอะไร เห็นปูไหม เห็นตะลู น้องอาชีจะพาเลาะดูปูนะคะ ปีนี้นะคะบรรยากาศ ปีนี้นะคะบรรยากาศนะคะ FC ทุกท่าน บรรยากาศ โอ้ยถูลมพี่น้องเอ้ยลงคลิปกันไม่ได้บาทนี้ อะไรเห็นแบบเบอร์ ค่ะตอนนี้ก็ ลงคลิปก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ พี่น้องเอ้ย มา พาเลาะทุ่งก่อน อาชีพไปถึงนู่นแล้วนะคะ เสียงกบเขียนร้อง ออกแอกออกแอกแถวนาเมื่ออื่นกันละผ้าขึ้นภูเหล็กไฟ มื่อนี้ผ้ามาทงนาค่ะ FC บรรยากาศ นะคะที่ซีโกก็อีแบบนึงเนาะพี่น้องเนาะ เขาล้อมรอบ ภูเขาล้อมรอบค่ะพี่น้อง ผู้ ฮะ อาชีบอกอาชีเอิญมาแม่เห็นตะปู เห็นเพอ เห็นกระปูว่าซั่น บรรยากาศบ้านบ้าน บรรยากาศบ้านเฮานะคะ บรรยากาศบ้านเรา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ เราหาอยู่หากิน ตามภาษาบ้านเรา ข่าวออกแล้วค่ะพี่น้อง อย่าลงน้ำเด้อจีเด้อ อุ้ยแต่ไก่ แต่ไข่กบไข่เขียด ไข่กบไข่เขียดค่ะพี่น้องอ้าวกระปูกัดแล้วนี่
ไหน
นี่ไง กระปูกัดต้นข้าวเนี่ยกระปุกกระปื้งอยู่แล้วนี่
ไหนอะ
นี่แหละที่มันฟูนี่แหละนี่ ปูมันกัดแล้วพ่อต้องมาเก็บกระปูขึ้นแล้วนี่ ปูมันกัดเป็นม่องเป็นม่องเลยนี่นะ
ฟอง
น้ำอยู่มองเริ่มมันก็กัดมองนั้นถึงมันกัดเบิดแล้วนี่
อันนี้ฟองคือมันปล่อยฟอง
มันปล่อยฟองขึ้นมา ปล่อยฟองขึ้นมาคือมันกัดแล้วมันก็ปล่อยฟองขึ้นมาผีทั้งนี้แห้งเบิดหลาย เห็นแต่ไข่กบไข่เขียดค่ะพี่น้อง ฝนต้องแห้งค่ะเมื่อคืน ฝนแห้งไหมชิ ฝนแรงไหมลูก ฝนแห้งค่ะพี่น้อง โอ้ยเมดละ มองนี้แห้งเมดหลายชิเอ้ยพี่ ทั้งนี้แห้งเมดหลาย หน้าเฮือนนี้กับปั๊บ ใส่ไปน้ำปั๊บไปน้ำค่ะพี่น้องอันนี้หน้าว่าน อันนี้ยอดค่ะพี่น้องเมื่อก่อนเนาะลุงพ่นนะคะเพิ่นกะ ยอดข้าวยอดน้ำขึ้นนี้แหละค่ะพี่น้องอยู่บ้านกกอก เฮ็ดแถวขึ้นนี้แหละค่ะเพิ่นคือเดียว อันมาบัดนี้ก็ เพิ่นก็ไปอยู่จำปาดงเพิ่นว่าละยอดอยู่หน้าเพิ่นน่ะแต่น้ำทั้งเบิด แล้วก็มาชมบรรยากาศบ้านกกอกก่อนเนาะค่ะเนาะ ข้าวเขียวแล้วนี่ ของหน้าเขานี่ก็ว่านคือเดียว เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยดำแล้วพี่น้องเอ้ยทันสมัยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแต่ก้าวว่านก้าดำหน้าเอาควายไถเนาะควายไถมารถไถไถ รถไถมาวันนี้ ย่ารถไถเอารถยอดบัดนี้แห้งสำบายไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ไม่ต้องดำเลย แต่ยังหัดแต่ว่ายังได้อยู่ ได้บ่รถคัน ที่เราเอาจอดรถไว้ที่ มานี่มานี่ลูกมาทางนี้ เลาะนา น้ำมันไหลลงหน้าเราบ่ โอ้เขาก็มาให้ค้างมาหน้าเขาหน้าเขาก็จะน้ำเขาบ่ออก หน้าเขา หน้าเรา หืม กระปอบมาลูก เอา กระโดดเชิญเลยลูกเอ้ย ไหน โอ้ย
มันอยู่ตรงนี้
โอ้ลูกหลานคอยพี่น้องก็เห็นกระป๋อมกระโดดใส่ เดี๋ยวเหยียบข้าวเหยียบข้าวลูกเหยียบข้าว เห็นกระป๋อมกระโดดกุ๊บโลด เดี๋ยวงูมันเนี่ยงูอย่าไปอันอย่าไปแย่มันจะงูออกมา ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่คอแดง
คอแดง โอ้ทุ่งทุ่งสีทอง สวยงามอลามแท้โอ้ยต้นผู้ พรุ่งนี้จะพา ชวนเบนแล้วจะขึ้นเขาภูเหล็กไฟ ไปกับแม่เบน ไปดูน้ำสระเราเต็มเลยบ่ชิ สระเฮ้าน้ำเต็มน้ำเต็มเลยบ่ลูก ฮะ ไม่ได้ไปดู ดูแต่นา หน้าย่าก็จะมี1 2 3 4 5 6มีอยู่6ไร่6ไร่นะคะ FC ไม่ได้เยอะ มาก็นี่แหละก็กินกัน3ครัว ครัวแอนนะคะแล้วก็ครัวอาชีแล้วครัวย่า ก็กินกันไป นะแต่ปีนี้เขาทำให้ดีมากนี่เขาเห็น ข้างหน้าให้พร้อม โอ้หญ้าก็เริ่มโป่งแล้วผู้ หญ้าก็เริ่มโป่งแล้ว สิคุมหญ้าได้บ่นี่ นะชิเนาะ ดูนะคะ FC ต้นไม้ยางใหญ่เห็ดไม่ออกบ่ชิ เห็ดละโงกมันไม่ออกบ่ต้นไม้ยางเฮาน่ะมันใหญ่แท้ โตจังเลยน่ะ ต้นไม้ยางโตจังเลยมันนะ เห็ดมันไม่ออกบ่ลูก อ้าวสระเราไม่มีน้ำบ่มีไหม
มีนิดนึง
มีนิดนึง โอ้ ไปเบิ้ง
เห็ดเบื่อ
ไปเบิ้งเห็ดใช้เห็ดเบื่อ โอ้เห็ดอันนี้
จำแม่ไปดูต้นไม้
ไปดูต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่กลางนาเลย ฮะ
มันไปดูไม่ได้
ข้าวทั้งหมดเลยมันไปดูไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูเนี่ยไปดูนู่นไปดูต้นนู้นต้นใหญ่นะ ต้นบนนะ
เราเคยเห็นอยู่
หืม
ตอนพ่อตัดหญ้าตรงนั้น
เดี๋ยว
ใช่ ไม่เคยเห็นมันเกิดต้นไม้ใหญ่เหรอ
อ๋อ
ผีเสื้อเต็มเลย
โอ้เราไม่ได้ซื้ออันเพลือเสื้อบ้านมื่ออื่นเช้านะสินะ ชิ โทรบอกแม่หน่อย ว่าให้ซื้อนมมาให้เมะหน่อยเมะให้ซื้อนมให้เมะโหลหนึ่งซื้ออยู่นั่นนะ เดี๋ยวกดให้เมะกดหน่อย ซื้อนมมาให้เมะเมะจะใส่บาตรพรุ่งนี้เช้าบอก ซื้อขนมก็นมเอานมยังไงนี่ ไม่ใช่อันนั้นโทรนี่ไลน์นี่ จะเห็นรูปแม่ชี้เลยนะ
บอกว่าอะไร
บอกว่าให้ซื้อนมมาให้เมะหน่อย โทรเลย แม่รับหรือยัง เห็นไหมเป็นปุ่มรับแล้วบอก พูดน่ะ ฝน ซื้อนมมาให้กันในเด้ออย่ากระเสื้อบ้านมื้อเช้า เออจำนี้ละ
ไม้อ่ะ
เออเอาแต่นมนั่นแหละ กับแป้งกับมันนั่นละ อืม ถูห่อที่เลยแล้ว เออ โอ้มันละซื้อได้ไหมมันละมืดบอกวันนี้ บอก ไปสิไปเบิ่งเห็ดละโงกไปลูกไป เออซ้ำนี้ละ ไป อ่ะกระปูชี้กระปูนี่ นี่ไงนั่นไปแล้วไปแล้วไหนกว้างๆหน่อยค่ะเอาไหมอ่ะจับมาจับมาเร็วๆจับมาจับมาเออ เออได้ไหมได้ไหมปูน่ะได้แล้ว
ตัวเล็ก
ตัวเล็กอ่ะกระยามันเอาเลย ตัวเล็กก็จับมาเลย
เดี๋ยว อันนี้นาค่ะ
มันจะกัดข้าวเราเราต้องเอาออก
อันนี้นาเราเหรอ
นาเราอันนี้ก็นาเราแหละลูก เดี๋ยวมาดูนี่ก่อน มาดูปีที่แล้วมันออกนี่ใช่ไหม
ใช่
ที่บอกว่าปีที่แล้วมัน เห็ดละโงกมันจะออกนะคะพุ่มไม้ยางใหญ่ พุ่มไม้ยางใหญ่ พี่น้อง ไม้ยางใหญ่
เฮ้ย
อะไรลูก
กระป๋อม
<laughs> นึกว่าแตน ปีแล้วเนี่ยที่เอาตรงไหน
ตรงกลางนี้
ตรงกลางนี่เลยเหรอ
ใช่แต่มันรกเพราะพ่อไม่ได้ตัดแล้ว
โอ้ตรงนี้เหรอ เห็ดละโงกเหลืองนะนะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นไม้ยางใหญ่อีกต้นหนึ่งนะคะที่นา แต่เห็ดไม่ออกค่ะพี่น้องบ่ออก
มันออกยาก
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าชีกกอกด้วยนะคะท่านผู้ชม ช่วย กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ